Watch me, I will reach a hundred. If I wanna prove, gotta move ever forward.
อ๋อ
ออก
ออกมาแล้
มาแล
้
ว It's a C two event off the line.
ว
It's two hundred meters to go with the men's C two in the SEA Games two thousand twenty-five. Thailand and Myanmar fighting very hard. We've got Pitiboon in the Thailand team and we've got Win in the Myanmar team, pushing as hard as they can, coming up the middle, and Indonesia right in there with them.
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรามาดูครับแต่นี่ครับเลนที่สามครับทางด้านของทีมชาติไทยครับทางด้านของคู่นี้ครับเรียกว่าพายบทพายเบียดพายเสียดพายแรงครับพายคู่กันขึ้นมาครับเรียกว่านำขึ้นมาครับทางด้านของทีมเรือจากทีมชาติไทยครับร่วมกำลังใจส่งหัวใจรัวๆครับให้กับทีมชาติไทยครับตอนนี้ยังนำอยู่ครับระยะทางสุดท้ายทีมชาติไทยเปิดหนีครับทีมชาติไทยหนีทีมชาติไทยหนีหนีหนีเข้า
จะหนีหนีเข้า
Thailand, Indo,
เส้นชัยฮะโอ้
เส้นชัย
Myanmar.
โห เหรียญทองครับทางด้านทีมชาติไทยของเราครับ
อ้าวเป็นเรื่องแล้วท่านผู้ชมครับเรียกว่าเร่งแรงแซงฉีกหนีทีมชาติไทยครับตั้งแต่ต้นจนจบครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยในลู่สามครับ เจ้าน้อยครับมงคลชัยศรีสองครับกับพิษพิบูลมหาวัฒนางกูล
Looks like Thailand,
ยินดีด้วย
then Indonesia, and then Myanmar coming to the finish line. Exciting stuff. We'll have to wait for the official results before we could see on screen the crew from Thailand getting on their boat, Pitiboon and Mongkonchai.
สี่สอง
โอ้โหนี่ครับสองคนนี้ครับแล้วก็ทางด้านของพิชพิบูลมหาวัฒนางกูลนี่
โอ้โห
เป็นเหรียญที่สองของเขานะครับในการแข่งขันกีฬาซีเกมครับเมื่อวานนี้คว้าประเภทเดียวไปแล้วครับวันนี้เรียกว่าถึงกับตกน้ำเลยนะครับเหรียญหนักหนักเหรียญครับ
ใช่ครับ ใช่ โอ้โหฮะ
โอ้โหครับ
เรียกว่า
นี่ฮะ
โอ้โหคัดเสียเกียร์สะดุดเลยครับสะบัดท้ายเลยฮะเร่งแรงแซงฉีกหนี
โอ้ โอ้โหผู้บรรยายนี่อยากที่จะเอากาวมาติดไว้ที่เก้าอี้ครับ
ทำไมอ่ะ
นั่งไม่ติดครับโอ้โหลุ้นครับ
<laughs> สนุกครับมันจริง
โดย ระยะทางสองร้อยเมตรแบบนี้ครับเรียกว่าใส่กันเต็มที่ครับดูภาพช้าครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
ครับ นี่นะ
โอ้โหปล่อยตัวออกมาครับแรงตั้งแต่เริ่มเลยครับโอ้โหครับเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีแรงผมหนึ่งแรงครับที่ไปช่วยนะโอ้โหครับนี่ครับเจ้าน้อยครับ
แรงตั้งแต่เริ่มเลยเห็นไหม ใช่
มงคลชัยศรีส่งนะครับแล้วก็ทางด้านของ
ครับ
พิชพิบูลมหาวัฒนางกูลครับเรียกว่าจ้วงยาวครับในประเภทของเรือแคนูครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะโอ้โหครับ
โอ้โหยาวจริง
โอ้โหครับนี่ฮะกระทุงครับโอ้โหครับนี่แต่ว่าเหรียญเงินครับอาจารย์ครับ
ใช่
เหรียญเงินที่สูสีนะ
เออ
อ่าสู สีนะครับทางด้านของเมียนมากับทางด้านของอินโดนีเซียนะ
Myanmar or Indonesia.
อินโดนีเซีย
ฮะโอ้โหครับ
Sec.
สลับขึ้นเรือมานี่กลับขึ้นไปพายเรือหล่อๆกลับมาอีกครั้งครับ
ใช่ครับ
คู่นี้คนหน้านั่นคือทางด้านของ เอ่อเจ้าน้อยนะครับ
เจ้าน้อยครับ
ทางด้านของมงคลชัยศรีส่องครับด้านหลังก็คือทางด้านของพิ
มงคลชัยศรีส่อง พิษพิบูล
พี่บูลมหาวัฒนางกูลครับก็เป็นผู้หมวดใหม่ป้ายแดงนะครับนี่ฮะทหารน้ำครับจากราชนาวีครับคนนี้ครับ
ครับ
ว่าที่เรือตรีพิชพิบูลมหาวัฒนางกูลครับ ก็สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะครับกองทัพเรือครับวันนี้ครับนี่ฮะโอ้โหครับมาแล้วนะครับแหมผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
ครับ
อันดับที่หนึ่งเหรียญทองครับทางด้านของทีมชาติไทยครับทำเวลาไป สามสิบแปดจุด แปดสองศูนย์ วินาทีครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญ กับพิธีมอบรางวัลอย่างเป็นทางการของการแข่งขันเรือแคนูคายัก ในประเภทเรือแคนูสองคนชายระยะ สองร้อย เมตรค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ณ ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีประเทศไทย เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแห่งความสำเร็จของนักกีฬาทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านร่วมต้อนรับนักกีฬาผู้คว้าเหรียญรางวัลเข้าสู่เวทีค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาค่ะ
And now I may I invite the distinguished guests who will be presenting the awards. We are honored to invite His Excellency Ye Tin, Deputy Minister of the Ministry of Information, Myanmar, and Captain Wiwat Kwansungnern, Secretary General of the Rowing and Canoeing Association of Thailand.
ค่ะและสำหรับผู้ทรงเกียรติที่ทำหน้าที่มอบเหรียญรางวัล และก็มาสคอตในครั้งนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่าน เยตินนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสารนิเทศประเทศเมียนมาค่ะและท่านนาวาเอกวิวัฒน์ขวัญสูงเนินเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบมาสคอตให้กับนักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ
Their medals will be presented by His Excellency Ye Tin, please, sir.
ค่ะขอเรียนเชิญท่านเยตินนะคะเป็นผู้มอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาค่ะ
Bronze medalist.
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองแดง ได้แก่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
Indonesia. Silver medalist.
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน เป็นของประเทศเมียนมาค่ะ
Myanmar.
And the gold medalist and your SEA Games champions.
ค่ะและสำหรับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง เป็นของประเทศไทยค่ะ
Thailand!
ค่ะก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าให้กับวงการกีฬานะคะ ที่ได้ยืนอยู่บนโพเดียมสูงสุดของการแข่งขันในรายการนี้ค่ะ ประเทศไทยนะคะก็เป็นเจ้าภาพ ปีนี้ก็คว้าเหรียญทองไปได้สำหรับรายการนี้ค่ะ
Their mascots will be presented by Captain Wiwat Kwansoongnoen.
ค่ะขอเรียนเชิญท่านนเวกวิวัฒน์ขวัญสูงเนิน มอบมัสคอตให้กับนักกีฬาทั้ง สาม ประเทศค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
And your bronze medalist from Indonesia are Evans Monim and Sofianto. Following with the silver medalist, which is our Tu Kwang So and Mo Liang Ven. And your SEA Games champions from Thailand is Mongkhon Chai Sri Song and Pit Pibun Mahawattanangkul.
ค่ะก็ประเทศไทยนะคะ มงคลชัยสายสอนนะคะพิพัสบูรณ์นะคะ มหาวัฒนางกุลค่ะ
And to the athletes, please face to the screen. And ladies and gentlemen, if you are able to, please rise for the national anthem of Thailand.
ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านยืนตรงนะคะ เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองและรับฟังเพลงชาติของประเทศไทยค่ะ
Congratulations to the medalists, and this is your SEA Games medalist. And for the distinguished guests, please join uh, with the athletes for the group photos, please.
ค่ะขอแสดงความยินดีกับนักกีฬานะคะ ทั้ง สาม ประเทศที่ได้รับเหรียญรางวัลค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรตินะคะ เป็นถ่ายภาพนะคะ เป็นที่ระลึกร่วมกับนักกีฬาค่ะ
And thank you to the distinguished guests.